เบ็งยี่สิบตามปกใครๆก็หา แต่ราคามีไหม เพื่อนครับเพื่อนครับ เบ็งยี่สิบเรืออนันตนาคราช อนุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินอเก้าตรงพะเยา และสองรัชกาล เพื่อนๆตามหากันหรือเปล่าครับ ราคาในท้องตลาดมีไหม เกินหน้าเบงค์เท่าไหร่ เพื่อนๆ ตามมาดูนะครับ รอยสัญลักษณ์ต่างๆ มีรายละเอียดตรงไหนที่จะบ่งบอก